โอ้โห เดวิด เบ็คแฮม นี่กูยอม อ้าว จะเตะอัดโค้ชเว้ย โอ้โห เดวิด เบ็คแฮม เฮ้ย เดวิด เฮ้ย นี่ครับ super save เดวิด เยี่ยมเยี่ยม
เหมือนเดิม
9ครับ เฮ้ย เข้าครับ โอ้โห เอาครับ สีเขียวครับ ต่อไปสีเขียวยิงลูกที่ 2 ครับ ตอนนี้สีแดงนำอยู่ 1-0 ยิงโดยโอมครับ โอม โอ้ย อันนี้น้องภูครับ น้องภูจะเป็นคนยิงครับลูกนี้ โอ้โห น้องภูครับ เดวิดเซฟได้ให้ 100 ครับ
ไม่ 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 ไม่
โอ้ อันนี้ประตูยิงเองครับเดวิด เดวิดเล่นทางเดวิด เดวิด โอ้
เขาจะเตะแล้วไม่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ เรียบร้อย เนมหมดเลย เนมไม่ยิงแรง
เฮ้ย เอ้ย เข้า เข้านะ เข้านะ
เนมไม่ยิงแรง
เอ้ย เข้า เข้านะ เข้านะ อ้าว โอ้ สีเขียวชนะว่ะ สีเขียว สีเขียวครับ ชนะไปแล้วครับ โอ้โห